ชาวนาจำนวนมากค่ะอยากทราบว่าเงินประกันรายได้ข้าวปี 64/65 รัฐบาลจะเริ่มจ่ายกันวันไหนค่ะ โดยล่าสุดนะคะนายธนากรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยออกมาแล้วค่ะว่าจากกรณีที่มีชาวนาร้องเรียนว่าขณะนี้ราคาข้าวตกต่ำจนถูกกว่ามาม่ากึ่งสำเร็จรูปแล้วค่ะโดยในส่วนนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะได้กำชับให้กระทรวงพาณิชย์และธกส.เร่งหาแนวทางแก้ไขปัญหาและก็ช่วยเหลือเกษตรกรอย่างรวดเร็วค่ะ ทั้งนี้นะคะเข้าใจดีว่าขณะนี้พี่น้องชาวนาได้รับผลกระทบหลายด้านค่ะจากทั้งโรคโควิด -19 น้ำท่วมและราคาข้าวตกต่ำจึงต้องขอการบรรเทาความเดือดร้อนโดยเร็วนายธนากรนะคะยังกล่าวถึงราคาข้าวที่ลดต่ำลงในช่วงนี้ว่ามาจากปัจจัยหลายด้านค่ะเช่นการส่งออกข้าวไปต่างประเทศและการบริโภคข้าวในประเทศลดลงด้วยค่ะปริมาณฝนตกชุกและปัญหาน้ำท่วมส่งผลให้คุณภาพของข้าวนะคะมีปัญหาค่ะอย่างไรก็ตามนะคะกระทรวงพาณิชย์รายงานต่อว่าขณะนี้เริ่มมีคำสั่งซื้อจากต่างประเทศเข้ามาบ้างแล้วค่ะในช่วง 6 เดือนหลังนะคะคาดว่านะคะปีนี้นะคะจะมีการส่งออกราว 6 ล้านตันตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ค่ะประกอบกับการต้องการบริโภคภายในประเทศนะคะส่งสัญญาณดีขึ้นค่ะจากการที่ประเทศนะคะได้ทำการเปิดประเทศสถานการณ์น้ำท่วมก็เริ่มคลี่คลายลงนะคะมาตรการที่กระทรวงพาณิชย์เข้าไปแก้ไขปัญหาจะช่วยให้ราคาข้าวเปลือกในตลาดดีขึ้นเป็นลำดับค่ะล่าสุดค่ะทางธนาคารธกส.ได้แจ้งว่าระบบสามารถโอนเงินให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในโครงการประกันรายได้ข้าวงวดแรกได้แล้วค่ะคือในวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ใกล้จะถึงนี้ค่ะ สำหรับมาตรการดูแลพี่น้องชาวนานะคะทั้งโครงการประกันรายได้ข้าวปี 2564/65 โดยกำหนดราคาข้าวเปลือกที่ความชื้นไม่เกิน 15% เช่นข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 15,000 บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 10,000 บาท ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 12,000 บาท รวมทั้งนะคะยังมีมาตรการคู่ขนานเหมือนกับปีก่อนโดยให้เกษตรกรค่ะรวบรวมจัดเก็บข้าวใส่ยุ้งช้างซึ่งจะได้รับค่าฝากเก็บตันละ 1,500 บาทและจะรับซื้อข้าวเปลือกจากสหกรณ์และโรงสีเพื่อเพิ่มสภาพคล่องโดยชดเชยดอกเบี้ย 3% ระยะเวลา 2-6 เดือนค่ะสำหรับโรงสีและก็ 1 ปีสำหรับสหกรณ์นอกจากนี้นะคะกรรมการการค้าภายในค่ะยังอนุมัติให้ผู้ประกอบการนอกพื้นที่เข้าไปช่วยรับซื้อข้าวเหนียวในพื้นที่ภาคเหนือ 7 จังหวัดค่ะตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 และก็ยังอนุมัติโครงการตลาดนัดข้าวเปลือกให้มีผู้รับซื้อเข้าไปแข่งขันรับซื้อในพื้นที่ที่มีผู้รับซื้อไม่เพียงพอต่อผลผลิต เพื่อให้เกิดการแข่งขันและราคาในพื้นที่ 19 จังหวัดอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คเงินประกันรายได้ข้าวปี 64/65 กันค่ะ ข้อ 1 นะคะ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะ ประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2564/65 รอบที่ 1 หรืองวดที่ 1 นะคะ ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2564/65 ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 15 ตุลาคม 2564 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน 15% ดังนี้ค่ะ 1 ค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 10,864.23 บาท 2 ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 10,407.75 บาท 3 ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 9,947.87 บาท 4 ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 8,065.38 บาท 5 ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 7,662.53 บาท ในส่วนของเงินชดเชยนะคะ ส่วนต่างของชาวนาปี 64/65 นะคะ จะอยู่ในข้อที่ 2 ค่ะ การชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงค่ะ มีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวค่ะสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 1 ในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 ดังนี้ค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 4,135.77 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 3,592.25 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 1,052.13 บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 1,934.62 บาท และข้าวเปลือกเหนียวตันละ 4,337.47 บาทค่ะ ทั้งนี้นะคะ การจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวเกษตรกรที่สมัครใช้บริการ BAAC Connect จะได้รับข้อความแจ้งเตือนผ่าน LINE Official BAAC Family เมื่อเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือสามารถเช็คเงินเกษตรกร ตรวจสอบเช็คเงินช่วยเหลือชาวนาผ่านเว็บไซต์ ที่เว็บไซต์ chongco.inback.com ค่ะ